สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ North Point พัทยานะครับผม คอนโดมิเนียมขนาด หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ขนาด เจ็ดสิบสาม ตารางเมตรนะครับ คอนโดนี้เป็น Fully Furnished นะครับผม Sea View เปิดเข้ามานะครับผมจะพบกับโซนห้องครัวแล้วก็โซน Dining นะครับ ชุดครัว Built-in มาให้เรียบร้อยแล้วครับ มีเตาอินฟราเรดนะครับผม ไมโครเวฟ ตู้เย็น แล้วก็ฮูดดูดควันนะครับ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นชั้นเก็บของ เรามาดูในส่วนของห้องนั่งเล่นกันบ้างนะครับ มุมโซฟาขนาดใหญ่นะครับผม มีทีวีขนาดใหญ่มาให้ด้วยนะครับ ห้องนี้นะครับเป็น Sea View มองออกไปสุดลูกหูลูกตาเห็นวิวทะเลสวยมากๆเลยนะครับ บาโคนี่ขนาดใหญ่มาก มี washing machine ด้วยนะครับ เรามาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างนะครับ เปิดเข้ามาห้องนอนนะครับผมมีเตียงขนาดใหญ่ขนาด king size นะครับ หก ฟุต บริเวณปลายเตียงนะครับ มีตู้มีชั้นวางของนะครับ สามารถวางกระเป๋าแบรนด์เนมได้เลยนะครับ ภายในห้องนะครับ สามารถ take view ไปยังระเบียงนะครับ แล้วก็ วิวทะเลได้ด้วยนะครับ ในห้องนอนก็จะมีตู้เสื้อผ้า built-in มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำ คอนโดนี้นะครับผมราคาขายนะครับอยู่ที่ สิบ ล้านเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ปล่อยเช่าด้วยนะครับ คอนโดนี้ราคาเช่าอยู่ที่ สี่หมื่น บาทต่อเดือนนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมอยากนัดชมห้องหรือว่าอยากไปดูคอนโดจริงๆนะครับ นัดชมล่วงหน้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางกันบ้างนะครับ จะมีฟิตเนสนะครับ สระว่ายน้ำมีซาวน่าด้วยนะครับ สามารถ take view ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับทุกท่าน เรามาดูในส่วนของสระว่ายน้ำด้านล่างบ้างนะครับ มีพื้นที่สวนนะครับ ให้ออกกำลังกายด้วยนะครับ สระว่ายน้ำขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ สามารถ access ไปยังบีชได้เลยนะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของสนามเทนนิสนะครับผม กว้างมากๆเลยนะครับ มีสองคอร์ต ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ